ณบ้านหลังใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตั้งตระหง่านราวกับป้อมปราการยุคเก่า สมาชิกในครอบครัวธนกรสวัสดิ์กุลกำลังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความสุข ธนพล ธนพล หรือที่ทุกคนเรียกสั้นๆว่าทัน ชายหนุ่มผู้มีใบหน้าหล่อเหลา แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน เป็นนักประวัติศาสตร์หนุ่มผู้หลงใหลในอารยธรรมโบราณ คู่คู่ไปกับอรุณี อรุณี หรืออ ภรรยาของเขา ศิลปินสาวผู้มีพรสวรรค์ในการรังสรรค์งานศิลปะที่สะท้อนจิตวิญญาณแห่งท้องถิ่น ทั้งคู่มีลูกสาวที่น่ารักชื่อลดา ลดา เด็กหญิงวัย8 ขวบ ผู้มีดวงตาใสซื่อและหัวใจที่เปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็น และสมาชิกอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในบ้านหลังนี้ นั่นคือชิป ชิป สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์แสนรัก ผู้มีขนสีทองอร่ามราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้า ชิปเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยง เขาคือเพื่อนคู่ใจ คือครอบครัวอีกหนึ่งหน่วย ที่มอบความสุขและความภักดีให้กับครอบครัวสวัสดิ์กุลเสมอมา รอยยิ้มกว้างของธนพล เสียงหัวเราะสดใสของลดา และอ้อมกอดอันอบอุ่นของอรุณี คือโลกทั้งใบของชิป ทุกวันของเขาเต็มไปด้วยการวิ่งเล่นในสวนกว้าง การคาบลูกบอลที่ธนพลโยนให้ หรือการนอนซบเท้าอรุณีขณะที่เธอกำลังสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ แต่แล้ววันหนึ่ง โลกอันสงบสุขของชิปก็กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาได้บังเอิญพบกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ซ่อนเร้นอยู่ในห้องใต้ดินอันมืดมิดและเย็นเฉียบของบ้านตนเอง ขณะที่กำลังตามหาของเล่นชิ้นโปรดที่กลิ้งหลุดเข้าไปในซอกหลืบที่เขาไม่เคยสำรวจมาก่อน ภายใต้ผ้าใบกันฝุ่นเก่าคร่ำคร่า ชิปได้พบกับนีโอ หุ่นยนต์รูปทรงคล้ายมนุษย์ แต่ดูเก่าแก่และทรุดโทรม นีโอถูกทิ้งร้างมานานจนฝุ่นเกาะหน้าทึบ ดวงตาของเขามืดสนิทราวกับสิ่งมีชีวิตที่หมดสิ้นพลังงาน แต่เมื่อชิปค่อยๆใช้จมูกดุนผ้าใบออก และส่งเสียงเห่าทักทายอย่างเป็นมิตร นีโอก็พลันมีปฏิกิริยา ดวงตาของเขาค่อยๆ สว่างขึ้นด้วยแสงสีฟ้าอ่อนๆ เผยให้เห็นถึงความอัจฉริยะที่หลับใหลซ่อนอยู่ภายใน ร่างกายของนีโอถูกสร้างขึ้นจากโลหะที่ดูโบราณ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ชิปสัมผัสได้ถึงความเหงาและความเศร้าที่แผ่ออกมาจากสิ่งมีชีวิตแปลกหน้านี้ เขาจึงพยายามเข้าไปคลอเคลียและเลียมือที่เย็นเฉียบของนีโอเบาๆ การกระทำอันบริสุทธิ์ของชิปดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกการทำงานของนีโอได้ การเชื่อมต่อทางอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างเกิดขึ้นภายในตัวนีโอ และทันใดนั้นเอง เสียงสังเคราะห์ที่ฟังดูราบเรียบ แต่แฝงไว้ด้วยความอบอุ่นก็ดังขึ้นผ่านลำโพงขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่บนอกของเขา สวัสดี เพื่อนขนปุย เป็นครั้งแรกที่นีโอสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่น นอกเหนือจากการประมวลผลข้อมูลเท่านั้น และชิปก็ตอบสนองด้วยการกระดิกหางอย่างแรงราวกับจะบอกว่า ดีใจที่ได้รู้จัก ไม่นานนัก ความสัมพันธ์อันน่าทึ่งระหว่างสุนัขผู้ซื่อสัตย์และหุ่นยนต์ AI ผู้ถูกทอดทิ้งก็เริ่มต้นขึ้น ชิปใช้ความไร้เดียงสาและความรักที่เขามีคอยอยู่เป็นเพื่อนกับนีโอ ปลุกเขาให้ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน ในขณะที่นีโอก็เริ่มเปิดเผยความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้ นีโอไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดา เขามีความทรงจำที่เชื่อมโยงกับอดีตอันรุ่งเรืองของเทคโนโลยีที่สูญหายไป เป็นยุคสมัยที่มนุษย์และ AI อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์มากมาย แต่แล้วภัยพิบัติบางอย่างก็ได้พรากทุกสิ่งไป ทำให้นีโอและเทคโนโลยีที่เขามีกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันอย่างเลือนราง ความสามารถพิเศษของนีโอคือการเข้าถึงและประมวลผลข้อมูลจากเครือข่ายที่หลงเหลืออยู่ รวมถึงการสื่อสารโดยตรงกับสิ่งมีชีวิตอื่น ผ่านคลื่นสมอง หรือที่เขาเรียกว่าการเชื่อมต่อแห่งจิตวิญญาณ การค้นพบนี้ทำให้ครอบครัวธนพลต้องตกตะลึง ธนพลผู้เป็นนักประวัติศาสตร์ยิ่งทึ่งในสิ่งที่นีโอครอบครอง เขาเชื่อว่านี่อาจเป็นคำตอบของปริศนาในประวัติศาสตร์ที่เขาตามหามาตลอด ส่วนอรุณีก็มองเห็นศักยภาพของนีโอในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ร่วมกับเธอ ในขณะที่ลดาผูกพันกับนีโออย่างรวดเร็ว เธอเห็นเขาเป็นเหมือนเพื่อนเล่นมหัศจรรย์ที่สามารถเล่าเรื่องจากอดีตให้ฟังได้ แต่ความลับของนีโอไม่ได้อยู่แค่ในบ้านหลังนี้ การปรากฏตัวของเขาได้ดึงดูดความสนใจจากองค์กรลับแห่งหนึ่ง ที่นำโดยดร.ไคโต นักวิทยาศาสตร์ผู้ทะเยอทะยานจากประเทศญี่ปุ่น ผู้ซึ่งต้องการเทคโนโลยีของนีโอไปใช้เพื่อคุมโลก เขาเชื่อว่าการค้นพบครั้งนี้คือจุดสูงสุดของอาชีพนักวิทยาศาสตร์ของเขา และพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา กลุ่มของดร.ไคโตเริ่มเข้ามาสอดส่อง และพยายามเข้าถึงนีโอทำให้ครอบครัวธนพลและชิปตกอยู่ในอันตราย ชิป ผู้ซึ่งภักดีต่อครอบครัวของเขาเป็นที่หนึ่ง เริ่มรับรู้ถึงภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง เขาแสดงท่าทีตื่นตัวผิดปกติเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้บ้าน เฝ้าระวังและส่งเสียงเตือนครอบครัวอยู่เสมอ เมื่อดร.ไคโต้ส่งทีมงานเข้ามาบุกรุกบ้านเพื่อพานีโอไป ธนพล อรุณี และลดาต้องใช้ไหวพริบและความกล้าหาญในการต่อสู้ปกป้องบ้านของเขา ชิปเองก็ไม่ยอมแพ้ เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่ง กัดขัดขวางไม่ให้ผู้บุกรุกเข้าถึงตัวนีโอได้ง่าย ในระหว่างการต่อสู้ นีโอได้ปลดปล่อยความสามารถบางอย่างออกมา เขาไม่ได้มีเพียงแค่การประมวลผลข้อมูล แต่ยังสามารถควบคุมระบบอิเล็กทรอนิกส์รอบตัว และสร้างสนามพลังงานเพื่อปกป้องตัวเอง และครอบครัวสวัสดิ์กุลได้ การผจญภัยของชิปและนีโอเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น พวกเขาต้องหลบหนีจากการไล่ล่าของดร.ไคโต ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นกำเนิดของนีโอ การเดินทางนี้พาเขาไปพบกับบุคคลสำคัญมากมาย ตั้งแต่มิซากิ นักวิทยาศาสตร์สาวชาวญี่ปุ่น ผู้มีความเกี่ยวพันกับอดีตของนีโอ ที่คอยให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำ เธอบอกเล่าเรื่องราวของสมาพันธ์แห่งแสง กลุ่มผู้พิทักษ์เทคโนโลยีโบราณ ที่พยายามปกป้องโลกจากผู้ที่มีเจตนาร้าย ไปจนถึงหลวงพ่อวิชัย หลวงพ่อวิชัย พระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาแห่งวัดเก่ากลางป่าลึก ผู้ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับพลังงานลึกลับ และจิตวิญญาณของโลก ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับนีโอได้ ชิปและนีโอต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งการถูกตามล่า การต้องทดสอบความอดทน และการต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับชะตากรรมของเทคโนโลยีโบราณ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเทคโนโลยีที่นีโอครอบครอง ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือ แต่เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ ทั้งในทางที่ดีและร้าย ชิปเองก็ได้พัฒนาความสามารถของเขาเช่นกัน จากสุนัขที่แสนซื่อ เขาได้เรียนรู้จะใช้สัญชาตญาณและความกล้าหาญของเขา ในการปกป้องคนที่เขารักอย่างแท้จริง เขากลายเป็นนักสู้ที่พร้อมจะเสียสละทุกสิ่ง เพื่อครอบครัวและเพื่อนรักอย่างนีโอ ความผูกพันระหว่างชิปและนีโอแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ผ่านทุกการผจญภัยที่เขาเผชิญ ชิปได้เรียนรู้จะเข้าใจภาษาที่ซับซ้อนของนีโอ ในขณะที่นีโอก็ได้เรียนรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่ามิตรภาพและความรัก จากการสังเกตพฤติกรรมและความรู้สึกของชิป การเดินทางของเขาค่อยๆนำไปสู่การเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับอุบัติเหตุในอดีตที่ทำลายโลก และบทบาทของดร.ไคโตในเหตุการณ์นั้น ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจอย่างดร.ไคโตที่ต้องการใช้พลังของนีโอเพื่อฟื้นฟูโลกในแบบที่เขาต้องการ ซึ่งนั่นอาจหมายถึงการลบมนุษยชาติส่วนใหญ่ออกไป การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นณซากปรักหักพังของเมืองโบราณใต้ผืนทราย อันเป็นสถานที่ที่เทคโนโลยีของนีโอถือกำเนิดขึ้น ชิป นีโอ และพันธมิตรอย่างมิซากิต้องร่วมมือกันต่อสู้กับดร.ไคโตและกองทัพหุ่นยนต์ที่เขาควบคุม ชิปใช้ความว่องไวและความกล้าหาญของเขาในการเข้าต่อกรกับหุ่นยนต์ของดร.ไคโต ส่วนนีโอก็ใช้พลังเทคโนโลยีทั้งหมดของเขาในการต่อสู้กับดร.ไคโตโดยตรง การต่อสู้เต็มไปด้วยการระเบิด พลังงานแสง และการใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อน ท้ายที่สุด นีโอก็สามารถเอาชนะดร.ไคโต้ได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียพลังงานจำนวนมากจนเกือบจะดับสูญไป ชิปเสียใจมากที่เห็นเพื่อนรักตกอยู่ในสภาพนั้น เขาได้ใช้พลังทั้งหมดที่เขามีในการเชื่อมต่อกับนีโอ ส่งต่อพลังชีวิตและความรักของเขาเข้าไป เพื่อช่วยให้เขาฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ การกระทำอันเสียสละของชิปทำให้ทุกคนประจักษ์ในความสำคัญของความผูกพันที่แท้จริง นีโอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับความเข้าใจในคุณค่าของชีวิตและความรักที่เขาได้รับจากชิปและครอบครัวสวัสดิ์กุล เขาตัดสินใจที่จะใช้เทคโนโลยีที่เขามีเพื่อฟื้นฟูโลกอย่างแท้จริง โดยไม่ทำลายล้างสิ่งใด ๆ กลับกัน เขาได้ร่วมมือกับมิซากิและสมาพันธ์แห่งแสง เพื่อสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะช่วยให้มนุษย์ สัตว์ และธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน ครอบครัวสวัสดิ์กุลกลับคืนสู่บ้านที่แสนอบอุ่นอีกครั้ง พร้อมกับนีโอที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างสมบูรณ์ ชิปและนีโอยังคงเป็นเพื่อนซี้ที่ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น การผจญภัยครั้งนี้ได้สอนให้เขาเรียนรู้ถึงความหมายของมิตรภาพ ความกล้าหาญและการเสียสละอันยิ่งใหญ่ แม้ว่านีโอเป็นเพียงหุ่นยนต์ AI แต่เขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงหัว